มีจั๊กจั่นนะครับ มาเกาะขา นะครับกลางดึกหนีออกมาจากเต็นท์ฝนตกนะครับน้ำท่วมเต็นท์ แล้วก็มานี่ครับเจอตัว เข้าใจว่าจะเป็นจั๊กจั่นนะ ตรงนี้ข้างหลังเป็นปีกบางๆอยู่แล้วมันจะ เหมือนกับขยับปีกทำให้เป็นเสียงดัง ผมเคยถามในทางเขมรเนี่ยรู้สึกก็จะเรียกว่าเรนะฮะ ก็เลยแบบว่าไอเสียงหลิ่งเรไรเนี่ย ที่แบบในภาษาวรรณคดีเนี่ยก็น่าจะหมายถึงไอตัวเนี้ย เร เรไรก็จั๊กจั่น ผิดถูกยังไงไม่ทราบเดี๋ยวต้องไปหาค้นคว้าต่อ ครับแต่ว่านี่มาเกาะอยู่ที่หัวเข่าผมนะครับ เอาไฟส่องให้เห็นเนี่ยข้างหลังนี่เป็นปีกบางๆเลย นะฮะ ตอนนี้ตีสี่กว่าแล้วครับ อยู่ๆก็แบบจับเอ๊ะมีตัวอะไร อยู่ที่ขามาดูอ่ะมีจั๊กจั่นมาเกาะ ตอนนี้ไม่ออกส่งเสียงร้อง หรือว่าฝนตกแล้ว ไม่ทราบครับ ขยับตัว ขยับตัวมีขยับขา ขยับปีกด้วย แต่เขายังเฉยๆอยู่ ไม่มีเสียงครับ เดี๋ยวต้องปิดไฟก่อนเพราะแมงตัวอื่นเริ่มมาครับขยับมา ขยับตัวสูงขึ้นมา นี่ กำลังจะเคลื่อนที่ไปไหนฮะ นี่ หน้าตาน่าชังนะเนี่ย รู้สึกจะกินได้ด้วยนะผมเคย ได้ยินจากที่ไหนว่าเขาเอาไปกินได้เหมือนกันเนี่ย ตัวใหญ่ๆก็คงจะมันดีนะ